สวัสดีผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกคนค่ะ พบกับคุณครูโมในหน่วยการเรียนรู้เรื่องกลางวันกลางคืน ซึ่งวันนี้คุณครูโมจะมาพาเด็กๆเรียนรู้ในกิจกรรมเสริมประสบการณ์ เรื่องความแตกต่างระหว่างกลางวันและกลางคืน แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้กัน คุณครูโมมีบทเพลงสนุกๆมาฝากกับเด็กๆทุกคนกันด้วยค่ะ นั่นก็คือเพลงกลางวันกลางคืน เราไปฟังกันเลยค่ะ
กลางวัน เรามองเห็นสิ่งต่างๆถนนหนทางไม่ต้องใช้ไฟ กลางคืนมืดมิด ไม่เห็นอะไร จะต้องเปิดไฟ ช่วยให้เห็นเอ่ย
เป็นอย่างไรกันบ้างคะกับบทเพลงกลางวันกลางคืน จากเนื้อเพลงก็จะกล่าวถึงความแตกต่างระหว่างกลางวันและกลางคืน และเด็กๆทราบถึงความแตกต่างระหว่างกลางวันและกลางคืนไหมคะ ถ้ายังไม่ทราบเราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ เวลากลางวันเราจะมองเห็นสิ่งต่างๆที่อยู่รอบๆตัว ไม่ว่าจะเป็นบ้าน ต้นไม้ สัตว์ต่างๆ คน หรือสิ่งของ เยอะแยะมากๆเลยค่ะเด็กๆ ในเวลากลางคืนจะมืดมิด เราจะต้องใช้แสงไฟในการมองเห็นในยามค่ำคืน และในยามกลางคืน เราก็จะมองเห็นดวงจันทร์และดวงดาวที่อยู่บนท้องฟ้าค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะกับการเรียนรู้ในเรื่องความแตกต่างระหว่างกลางวันและกลางคืน ตอนนี้เด็กๆก็ทราบกันแล้วนะคะ และวันนี้คุณครูโมก็มีคำถามท้ายบทมาฝากกับเด็กๆทุกคนกันด้วยค่ะ ให้เด็กๆบอกความแตกต่างระหว่างกลางวันและกลางคืน มาฝากคุณครูและเพื่อนๆให้ได้ชมกันด้วยนะคะ และในวันนี้กิจกรรมของคุณครูโมก็จบลงเพียงเท่านี้แล้วค่ะ ไว้พบกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย